สวัสดีจ้า เอฟซีผู้น่าฮักทุกท่านนะจ้า มื้อนี้ โอ้ย ฝนตกแดดออก เบิ่งพี่น้องเอ้ย นะ ฟ้าแจ่มฝนตก บัดมื้อวานครึ้มแต่บ่ตก แปลก อากาศ ตกกะเพาะซุ่มๆ สิเย็นให้บ่ พระราม 3 ตก ทางใดตกแน่บ่น้อ ฝนตกแดดออก บ่เคยพ้อ อากาศไม่ปกติ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ท้องฟ้าแจ่ม แต่ฝนตก เป็นไปละ เห็นฮอดเม็ดฝน แดดออก เบิ่งแดดติล่ะ แสงตะเว็นจ้า ฝนตก เกินไปเนาะ ยามฮ้อน โอ้ย อยู่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่น้อ ห้องผู้ข้าคือฮ้อนคักฮ้อนแน่ ใจสิขาด โอ้ย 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 รอดบ่น้อ คันสิฮ้อนแบบนี้รอดบ่น้อ ชีวิตผู้ข้านี่ กินข้าวกินน้ำก็คือจั่งบ่กินนี่ เมื่อยไปเบิด <sighs> ทำใจลำบากชีวิต ปี 66 นี่ก็เป็นจั่งซี้ <coughs> ได้เอาผ้าซุบน้ำไว้ตลอด เบิ่งเม็ดฝนติละตก นี่ค่อยเห็น ถ่ายขึ้นมาสูงๆ สิบ่ค่อยเห็น มีแต่แสงตะเว็นจ้า ท้องฟ้าแจ่มใสแต่มีฝนเนาะ แล้วก็มีลมหน่อยๆ สิเฮ็ดให้เย็นหรือสิเฮ็ดให้ฮ้อนต่อบุ อากาศก็ได้ พอได้หายใจหน่อยหนึ่ง เบิ่ง หยุดตกแล้วสิฮ้อนบ่ พุ้นน่ะ เบิ่งอายฮ้อนขึ้นมา เขาก็สิตกนี่ล่ะ หยุดละ เริ่มสิหยุดแล้ว ทางใดตกบ่ แต่คิดอยู่สิขาด บ่ค่อยได้ถ่ายย้อนอากาศร้อน โทรศัพท์ก็ร้อนน่ะ แดด สิหยุดแล้วฝนก็ได้ ถ่ายให้เบิ่ง อากาศไม่ปกติ เนี่ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา อากาศบ้านเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายจั่งซี้ละ ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า